นายกถึงออสเตรเลียอารมณ์ดีใช้ผ้าพันคอไทยสไตล์ผ้าขาวม้า นายกถึงออสเตรเลียอารมณ์ดีใช้ผ้าพันคอไทยสไตล์ผ้าขาวม้าที่ชาวบ้านมอบให้ใส่เก๋ๆร่วมประชุมอาเซียนออสเตรเลียพร้อมโชว์ถุงเท้าลายหมีโคอาลา วันที่ 5 มีนาคม 67 ตามเวลาประเทศไทยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังพบหารือกับดาโตเซอรีอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียระหว่างเชิญเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษณเครือรัฐออสเตรเลีย นายเศรษฐาได้ไปเดินเล่นบริเวณด้านหลังโรงแรมที่พักใกล้กับสะพานเดวนวอลเคอร์ซึ่งเป็นเส้นทางเลียบแม่น้ำเยระโดยแต่งชุดสู่สากลสวมผ้าพันคอเป็นลายผ้าขาวม้าสีเหลืองดำที่ชาวบ้านกาฬสินธุ์มอบให้ในการลงพื้นที่เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้นายเศรษฐาเปิดเผยว่าการหารือกับมาเลเซียมีการพูดคุยกันเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้เล่าให้ฟังว่าสัปดาห์ที่แล้วตนได้ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสมีการพูดถึงการเปิดพื้นที่ชายแดนเพื่อส่งเสริมให้เศรษฐกิจชายแดนและการเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศดียิ่งขึ้น ส่วนเรื่องการท่องเที่ยวส่งเสริมความร่วมมือท่องเที่ยวเชื่อมโยง 6 ประเทศที่รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวของทุกประเทศเห็นด้วยและจะนำมาพูดคุยต่อยอดอีกครั้งโดยขณะนี้แต่ละประเทศได้เริ่มต้นดำเนินการแล้วรวมถึงได้พูดคุยเรื่องตั๋วเครื่องบินที่มีราคาแพงที่เป็นอุปสรรคเช่นเดียวกันและการทำความร่วมมือเรื่องอาหารฮาลาลโดยสำนักงานฮาลาลของทั้งสองประเทศจะมาพูดคุยกันและงานในทีบีที่เยอรมนีซึ่งนายกรัฐมนตรีมาเลเซียไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีการจัดงานนี้ดังนั้นตนเองจะไปร่วมงานและจะแชร์ข้อมูลเพราะมาเลเซียก็อยากโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวเช่นกัน ส่วนการประชาสัมพันธ์จะเป็นรูปแบบภูมิภาคหรือไม่จะเน้นที่ประเทศไทยก่อนและตรงไหนที่สามารถช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้านได้ก็ยินดีสำหรับไทยและมาเลเซียได้ส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวระหว่างกันมานานไทยไปมาเลเซีย10%ส่วนมาเลเซียมาไทย90%จึงอยากส่งเสริมให้คนไทยไปเที่ยวมาเลเซียให้มากขึ้นเพราะเป็นประเทศเพื่อนบ้านกัน นายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยว่าได้พบเจอกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียบ่อยครั้งและวันนี้ก็เป็นการติดตามงานแต่ละโครงการแต่เดียวกันได้พูดคุยถึงเรื่องยางพาราที่มาเลเซียนำเข้าจำนวนมากเพราะมีโรงงานผลิตถุงมือและถุงยางอนามัยเป็นจำนวนมาก จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ให้ติดต่อการขายยางให้กับมาเลเซียถือว่าเป็นข่าวดีโดยขณะนี้ราคายางพาราค่อนข้างสูง เพราะในสต็อกมีจำนวนน้อยแต่หากทราบออเดอร์ล่วงหน้าก็จะสามารถรักษาราคาที่ต้องการขายไว้ได้ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรียังเปิดเผยว่าได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเรื่องฟุตบอลที่หลานของท่านเชียร์ทีมอาร์เซนอลซึ่งเมื่อคืนก็แฮปปี้เพราะชนะ 6-0 โดยผมเคยเจอหลานๆขององค์ท่านแล้วก็พูดคุยกันเรื่องฟุตบอลอย่างสนุกสนานส่วนจะมีโอกาสได้เล่นฟุตบอลด้วยกันหรือไม่นายกรัฐมนตรีบอกนายกรัฐมนตรีมาเลเซียส่วนตัวไม่ไหวเพราะอายุ 70 แล้วแต่ตนเองก็คงมีโอกาสได้เล่นกับหลานของท่านซึ่งคงจะสนุกสนานเพราะหลานของท่าน 4-5 คนเป็นแฟนของทีมอาร์เซนอลทั้งหมด พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังเปิดเผยว่าวันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้พบหารือกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งไม่ค่อยมีโอกาสได้พบกันบ่อยเท่ากับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแต่เจอกันบ่อยขึ้นก็จะผูกพันกันมากขึ้นและพร้อมผลักดันความร่วมมืออย่างเต็มที่ซึ่งวันนี้เป็นการหารือกลุ่มเล็ก 4I เพราะเราเป็นบ้านใกล้เรือนเคียง นายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าจะได้หารือกับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียพูดคุยเรื่องการค้าการลงทุนการแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนกับประชาชนรวมถึงเรื่องเหมืองแร่ที่ออสเตรเลียสนใจจะไปลงทุนในไทยตลอดจนเรื่องการศึกษาและเกษตรแม่นยำขณะเดียวกันระหว่างเดินชมเมืองนายกรัฐมนตรียังได้โชว์ถุงเท้าลายหมีโคอาล่าซึ่งพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียมอบให้เป็นของขวัญจำนวน2คู่ระหว่างเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในระหว่างวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยอีกหนึ่งคู่เป็นลายกิ้งก่าและจิงโจ้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของออสเตรเลียโดยวันพรุ่งนี้จะดูชุดที่สวมว่าเหมาะสมที่จะใส่ถุงเท้าลายกิ้งก่าและจิงโจ้หรือไม่ นายกรัฐมนตรียังเล่าให้ฟังอย่างอารมณ์ดีด้วยว่าเมื่อวานนี้พี่ตั๊กนายปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศไปไล่จับหมีโคอาล่าบนต้นไม้แต่จับไม่ได้ ซึ่งพี่ตั๊กจะพยายามสัมผัสพูดคุยเชิงการทูตแต่การพูดคุยการทูตกับต่างประเทศง่ายกว่าการพูดคุยกับหมีโคอาล่า